สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ไม่ใช่ฮะ วันนี้วันนี้จะมาพูดเรื่องทฤษฎีพีทาโกรัสนะครับ ปรับพื้นฐานม.ต้น นี่เทอมที่สี่นะครับ เลขาคณิตในการสร้างเนี่ยมันต้องใช้เครื่องมือนะครับใช้ เลพวก วงเวียนบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวไว้สอนสดก็จะสอนให้นะครับพีทาโกรัสเนี่ย เป็นพื้นฐานคณิตศาสตร์ม.ต้นที่ควรจะติดตัวไว้ก่อนนะครับก่อนจะขึ้นม.ต้นก็ควรจะรู้ไว้บ้าง นะครับพีทาโกรัสบางทีก็เรียกพีทาโกรัสกอรัสมั่งพอพานมั่งพวกเนี้ยปอปามั่งพอพานมั่งก็แล้วแต่ภาษาอ่านนะแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมัน P H Y ครับมันก็แล้วแต่คนจะอ่านนะครับทีนี้ พีทาโกรัสคืออะไรครับลูกเปิดมันหน้าที่เจ็ดสิบห้าก่อนนะจ๊ะ เนื้อหานี้จะอยู่ระหว่างหน้าเจ็ดสิบห้าถึงหน้าแปดสิบนะครับซึ่งหนังสือลูกเนี่ย พีทาโกรัสเนี่ยนะครับ พี วาย พูดผิดก็พูดผิดนี้ พี วาย นะครับ พีทาโกรัสเนี่ย มาเนื้อหาอยู่หน้าเจ็ดสิบห้าถึงถึงเจ็ดสิบเก้าหรือแปดสิบไม่รู้แต่ว่าในหนังสือลูกถ้าไม่จำไม่ผิดเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ เขาจะใส่เกินเข้าไปอ่ะหมายความว่ามีเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ สองทีอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเราทำเที่ยวเดียวพอนะไม่ต้องขยันมาก <laughs> อ่าหน้าแรกก่อนคนจะเรียนพีทาโกรัสเก่งนะครับต้อง มีความรู้เรื่องกำลังสองได้ดี นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังยกกำลังสองไม่แม่นเนี่ยนะครับไปฝึกให้คล่องเลยนะพวกนี้สิบสามกำลังสองเนี่ยต้องนึกออกเลยคืออะไรนะครับแต่ที่ครูแป๊กจะสื่อให้ในหน้านี้หรือสอนเพิ่มเติมคือกำลังสองพวกที่ติดรูท กำลังสองพวกที่ติดรูทด้วยนะครับคืออะไรครับ หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งรูทกำลังสองได้ตัวมันเอง หนึ่งคูณสองได้สอง นะ จดเลยนะครับจดเลยสองกำลังสองได้สี่รูทห้ากำลังสองได้ตัวเองสี่ห้ายี่สิบจะตายไหมแค่นี้ บางคนบอกตายครับ สามกำลังสองได้เก้ารูทสองกำลังสองได้ตัวมันเองเก้าสองสิบแปดโอเคนะ หน้านี้เร็วๆนะครับต่อไป พอแล้วก็จดเอาเองนะ บางคนบอกไม่ต้องบอกหรอกรู้ ไปงั้นเสียอีกนะครับ อ่ะ พีทาโกรัสคืออะไรนะครับพีทาโกรัสก็คือ ความสัมพันธ์ของด้านสามด้านในสามเหลี่ยมมุมฉาก เห็นกี่ฟันไหม สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับสูตรว่าอย่างไร ตรงข้ามมุมฉากกำลังสองตรงข้ามมุมฉากคือที่ลูกศรชี้ไปครับตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับประกอบมุมฉากสองข้างกำลังสองบวกกัน ทุกครั้งนะครับตรงข้ามมุมฉากต้องเป็นตัวตั้งเสมอ โอเคไหมครับ อันนี้ตรงข้ามมุมฉากคือใครอ่ะคือ s ก็เป็น s กำลังสองเท่ากับอีกสองด้านกำลังสองบวกกันโอเคไหมครับ ง่ายๆนะ ต่อมาครับมาดูตัวอย่างนะครับมาดูตัวอย่างอ่ะขอสามตัวอย่างพอเดี๋ยวทำโจทย์ได้ละง่ายๆแกล้งเด็กมีเด็กมายืนดูดูนี่ครับดูสามตัวอย่างให้ง่ายอันที่หนึ่งครับตรงข้ามมุมฉากคือ x ก็เป็น x กำลังสองเลยเท่ากับสิบสองกำลังสองบวกเก้ากำลังสองหรือจะเก้าบวกสิบสองก็ได้ใครเขียนก่อนก็ได้นะครับตรงนี้ก็เก้ากำลังสอง เก้า สอง สิบแปดกลับบ้านนอนครับเก้าคูณเก้า แปดสิบเอ็ดครับพี่สิบสองกำลังสอง สิบสอง สิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บวกกันสอง สอง ห้านั่งนึกหลาอะไรทีนี้อะไรกำลังสองได้สอง สอง ห้าวะเอากลับไปเปิดดูแล้วกันนะครับได้สิบห้าโอเคไหมตรงนี้เขียน x กำลังสองพอคำตอบต้องเป็น x กำลังหนึ่งนะนะครับไอ้นี่เหมือนกันใครอยู่ตรงข้ามมุมสากใครฮะตรงข้ามมุมสากคือใครสิบเจ็ดครับพี่น้องสิบเจ็ดกำลังสองเป็นตัวตั้งเท่ากับสองด้านที่กำลังสองแล้วบวกกันสิบเจ็ดกำลังสอง สอง แปด เก้า แปดกำลังสอง หก สี่เอาหกสิบสี่ไปลบสอง แปด เก้าเหลือสอง สอง ห้าเหมือนเดิมเลยครับเพราะเลขเดียวกันโอเคไหมครับต่อมาตัวอย่างที่หก x กำลังสองเป็นตรง x อยู่ตรงข้ามมุมฉากก็ x กำลังสองครับสองตัวนี้กำลังสองบวกกันอันนี้ระวังนะฮะห้ากำลังสองยี่สิบห้านี่รู้ทั้งโลกห้ากำลังสองยี่สิบห้านี่รู้ทั้งโลกรูทสามกำลังสองได้สามเพราะรูทกำลังสองได้ตัวมันเองยี่สิบห้าคูณสาม เจ็ดสิบห้าบวกยี่สิบห้าเป็นหนึ่งร้อยบุโลบุโลโกกำลังสองได้หนึ่งร้อยกำลังหนึ่งเหลือสิบโอเคไหมครับอ่าจดให้เรียบร้อยนะครับจดเสร็จแล้วเปิดไปหน้าถัดมาครับโอ้วันนี้สั้นๆครับมาแบบสั้นๆจบเร็วไปเร็วครับแต่นั่นแหละแบบฝึกหัดไปทำด้วยนะเว้ยเวลาพี่แป๊กสอนแค่แค่นี้หมายถึงว่าไอ้ที่เว้นไว้ในในหน้าที่สอนให้ลูกไปทำแบบฝึกหัดสนใจอ่าอันนี้ก็คือพี่แป๊กเกริ่นไว้ให้เขาบอกให้หาตัวที่หายไปให้ตัวที่หายไปเป็น x ให้หมดนะฮะด้านที่หายไปเป็น x ให้หมดนะครับแล้วเหมือนเดิมครับเวลาตั้งสมการนะครับตรงข้ามมุมฉากจะต้องเป็นตัวตั้งเสมอสิบกำลังสองเท่ากับสิบสามกำลังสองเท่ากับยี่สิบห้ากำลังสองเท่ากับ x กำลังสองตรงข้ามมุมฉากแล้วเท่ากับไม่ใช่ a r a r ก็ x เท่ากับอย่างเดียวไม่ใช่นะครับโอเคไหมหน้านี้ไปทำเองนะครับคลิปนี้เอาสั้นๆเพราะอยากให้ไปทำแบบฝึกหัดด้วยไม่ใช่ว่าดูเสร็จอ่ะค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำตอนเย็นพอตอนเย็นอ่ะเดี๋ยวค่อยทำตอนดึกตอนดึกอ่ะเดี๋ยวค่อยทำก่อนนอนสุดท้ายไม่ได้ทำครับพี่ฟังเสร็จพี่ทำเสียเลยโอเคไหมมีเฉลยคำตอบให้แล้วด้วยนะครับบ๊ายบาย